เริ่มแล้วเหรอกดอัดยังไงเนี่ย
อัดเลยอัด
ใครเริ่มก่อนนะครับ
เอายัง
เอา
รู้สึกจะเป็นผม
พี่นิกก่อนน่ะ
เหรอ
อ่าเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะกดอัดกัน3 2สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hilarious Society Entertainment จำกัดมหาชนนะครับ วันนี้เราก็อ้าวใครลงไปแล้วครับ
มันนับเวลาถอยหลังอยู่
ไหวนะไหวนะ เฮ้ยตาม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 
ผมเอาตาผมแล้วเหรอ
อ๋อ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับมาเล่นศึกชิงเจ้ายุทธภพสลาฟออนไลน์ด้วยกันทั้งหมด3ท่านนะครับ
ลงไงอะครับลงไงอะ
ท่านแรกนะครับคุณเดอะนีเอ็ก
ลง
เดอะดีเอ
ลงเนี้ยลงยังไงอะ
มันอ่านยังไงฮะ
เดอะนิกครับ
เดอะดีครับ
ทีนิ้งทีนิ้ง
เฮ้ยสามนะครับแล้วก็คนต่อไปครับคุณแทมมี่จากเกิร์ลเพย์เกมครับ
สวัสดีค่ะ เย่
อีกคนนะครับคุณบัตรชูก้าจาก TMT นะครับ
สวัสดีครับ
TMT นี่ใช่ระเบิดปะ
TMT T ทาแดมโอเคครับวันนี้เราก็จะมาศึกชิงเจ้ายุทธภพ กันต่อเลยนะครับ
เอ๊ะ
นะครับ พวกคุณไม่รู้ครับว่าผมนี่เซียนโบวลิกหลังห้องนะฮะ
กริบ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 
เล่นกันอย่างเงียบๆไหม
ทุกคนยัง <laughs> เงียบกันทำไมครับ
จริงจังมากอะแบบ
จะเครียดกันทำไมคุณกิตคุณปรับกราฟิกยังครับเกมนี้
ครับ
ผ่านไปสองรอบแล้วอะ
มันงงอ่ะมันกดแล้วมันไม่ยอมวางไพ่อ่ะ
ต้องกดสองทีนะ
double click ครับ
double click คืออะไรครับ
double click คือการเอานิ้วจิ้มที่คลิกซ้าย2ทีขึ้นไปครับ
อืม
อืม
ลงแจ็ค
แย่แล้วแย่แล้ว
แย่แล้วนะฮะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าตาผมตรงไหนเนี่ย
ก็มันจะขึ้นมาบอกแทแดมถ้าเพลงแทแดมขึ้นนี่คือคุณเมื่อนั้น
แทเดม ขอต่ำๆได้ไหมนะ
ตาผมใช่ไหมฮะได้ฮะเราจัดให้ผู้หญิงเสมอครับ
นี่ต่ำแล้ว <laughs> นี่ต่ำแล้วใช่ไหม
นี่นะต่ำสุดของผมแล้วครับ
โอ้ย
เอาละครับเดอะนิกเงียบแล้วครับตอนนี้
เอาตาผมแล้วใช่ไหมเนี่ย
7
เยเซอร์
ครับตากลงนะฮะ เดี๋ยวทุกคนจะอึ้งครับผมลงนี่ทุกคนแบบร้องอ่ะเฮ้ย
อย่าเลย
นั่ น
อืมอืมอืม
เราบอกไงครับว่าคุณเดอะนิกนี่เขาคือใครครับ
<laughs>
อ่ะผ่านแล้วกัน
แล้วคุณเดอะนิ กคือใครครับ
ก็เป็น เป็นอะไรดีวะ
ขอบคุณมากครับ
ตัวเองยังไม่รู้
เดี๋ยวสิยังไม่จบเลยเนี่ย
ลงสองใบไม่ได้เหรอครับ
ก็คือคนเขียนบทความในเว็บจูโลปี้นี่แหละนะครับ
เย
อ๋อตบมือครับ
้
สวัสดีครับ
เพิ่งจะหวัดดี
ลง เดี๋ยวฮะผมกำลังงงอยู่เอ้ยอะไรมันสูงก็เอวะเอ้ย
โอ้โห เอสมาเลย
ไม่ มีอ่ะโอ้
ผ่านดีผ่านดี
โห คุณโกงป่ะเนี่ยแฮกไพ่ป่ะเนี่ย
ให้ปิดชีตแป๊บหนึ่ง
ฮะ
พี่นิกโอ้โห
คุณกิตคุณปรับ
ไอ้ ไอ้ไอ้
กราฟิกยังฮะ
มันลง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 
เดี๋ยวนะเกมนี้ต้องปรับกราฟิกอีกเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยต่ำๆขอต่ำ
เอาละครับ ได้เลยจัดให้
ๆโอ้โหจะร้อง
คุณไม่รู้ครับผมนี่ เมื่อก่อนเปิดมาวลิกดูทุกวันเลยนะฮะ
เอ้ยเอ้ยแมวแมวแมวมาแล้วแมวมาแล้ว
แมวพิมพ์อีกแล้วนะฮะ
โอ้โห
โอ้ยคุณอะไรของคุณ
โหพี่นิก
<laughs> คุณไปเล่นคนเดียวเลยไหมเนี่ย
ไปเล่นกันสองคนดีกว่าสองคนนั้นนะ
โอ้ตายแล้วลงเอแล้ว
ลงกันไปเลยลงกันไปเลยลงกันเยอะ
โอ้ เอาละ ผมว่าเขาแฮกแน่นอนเลยนะเงียบๆแบบเงี้ย
ๆเออ
ออโต้เมาแน่นอน
ขอต่ำๆมา
นะฮะนี่ไง
ตา
ต่ำมา
ต่ำๆชัดเลย
ผ่านสิผ่านกันให้หมด
เดี๋ยวผ
ตาดาม
มลงแล้วทุกคนจะแบบเฮ้ย นะเฮ้ยสิเฮ้ยกันสิเฮ้ย
เฮ้อ
ยอม
มาไม่ยอมด้วย คือการเล่นสลาฟนะครับต้องอาศัย
อ่า
การมองตาครับ เราจะรู้ว่า
มันไม่เห็นน่ะ
มันไม่เห็นหน้านะ
เราต้องมองตาอีตัวตุ๊กตุนเห็นไหมฮะมันก็
หน้าเหมือนกันหมดเลยได้ข่าว
กระพริบตาสองทีนั่นคือใช่หรือเปล่า
มันกระพริบตาพร้อมกันด้วยนะ
เชื่อผมครับ ทุกคนต้องเฮ้ย
เฮ้ยขอบคุณมาก
เฮ้ย
อื้อหือ
เฮ้ยโอ้โห
ใจร้าย
นั่นพลาดแล้วครับ
นั่นนะ
โอ้ยคุณแฮกไพ่อ่ะ
เออทำไมโหดูแต่ละใบแล้วดูนั้นนิวเดี๋ยวใบเดียวเฮ้ยนั้นนิวเล่นคู่ไม่ได้แล้วรู้แค่นั้นแหละ
โอ้ยแล้วใบนี้ก็สุดแสนจะลำเค็ญด้วย
นะนิวขี้โกงนะนิวพิมพ์เฟซมาทำไมเนี่ยครับ
โอ้ยผมปิดเฟซไปแล้วครับ อ้าวถ้าผมชนะเรียบร้อย
โอ้โหอะไรวะ
เอาละครับตอนนี้แข่งกัน3
เฮ้ย
นะครับคุณนิกได้ลงเบอร์10ลงไปนะครับตอนนี้คุณนิกมองตาคุณกิตนะครับแพมมี่ลงคิวขึ้นไป คิวลองลงแหม่มเลยนะ
โอ้ โอ้โอ
แล้ว
้
ครับตอนนี้แข่งกันนะครับคุณเดอะนิกเก็บไปแล้วครับเดอะนิกลงตอง3ครับ
นันนิวเป็นคิงไปแล้วอ่ะ
นั่น
นี่รู้ด้วย
อืม
เอ็ดครับ ลงเลยครับ ผ่าน
ตอนนี้รู้สึกแบบเหมือนจะแบบใครเป็นสลับลางๆอะ
อย่าดิ
เอโอ้โหลงมาแล้วครับเบอร์2ครับ
โอ้โห
โอ้เย
โอ้โหโอ้โหกันเลยทีเดียว
่ เอ้ยคุณมีไพ่ก็ลงสิครับจะผ่านกันทำไม
มันไม่มีไง
เย่
โอ้
เจ็บยุงเบย
เฮ้ยอะ
ไงครับคุณกิตสู้ไหมครับเวลานี้
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วนะครับต่อไปครับคุณหนูแพมนะฮะ
โอ
นั่น
้
ลงอย่างนี้ เอาแล้วโดนไปแล้วครับ
โอ้
แหม่มครับ
กรี๊ด อยากจะกรี๊ด เดาใจผิดอ่ะ
เอาแล้ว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 
พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วล่ะ
อีกใบเดียว
โอ้จบเลย
นั่น คุณนิกว่าก
อ่า
ารแข่งคราวนี้จะพลิกวิกฤตได้ไหมครับ
มันไม่ทันแล้วพี่
คงจะยากแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
อ่า ลองบวย
เย่
เย่ มันจะเย่ทำไมเนี่ย แล้วดูไพ่สุดท้ายดิ
โอเคครับรอบนี้คือรอบซ้อมครับต่อไปคือเอาจริงมารอบ
เป็นการลอง สับ
ปุ๊บ
สุดท้ายคือรอบเอาจริงครับ
พี่นิกเป็นภรรยานะนิว
อุ้ยตายแล้วอะไร
นี่เป็นควีนเลยเนี่ย
แล้วฉันเป็นทาสอะ
กรุณาเลือกไพ่2ใบให้สลาฟโอ้โหไม่อยากให้เลยอ่ะ
แล้วหนูต้องให้ด้วยปะให้พระราชาด้วยปะ
2ใบเหรอ2ใบเอาไปเลย2ใบ
โอ้โห อ่า
ต้องแต่ง
ได้ลงก่อนด้วย
ตาผมใช่ไหมครับ
ไม่สลาต้องเริ่มก่อน
โอ้โหอะไรวะ
ตามกฎไง
ไม่รู้ว่าผม กดผมมาวลิกอะ
น่ะ
มาวลิกคืออะไรใช่ไหม
พี่นิกพี่นิก <laughs> ไม่รู้รู้จักมาเวลอย่างเดียว
มาวลิกคือเซียนไพ่ที่เก่งสุดของหนังคาวบอย
ของอะไรนะ
ไม่เคยดูหนังคาวบอย
หนังเกย์ครับคาวบอยอ่ะ
เมลกิฟสันเล่นนะคุณโหเกิดกันทันไหมเนี่ย
อ๋อ ไม่ทัน
ไม่ทันครับ
ตอนนิกรู้ดีตอนนิกรู้ดี
เกิดมาก็ดีเอเวนเจอร์แล้วอะ
ไอ้ยะ
โอ้ยคุณอายุ3 ขวบอะครับ
ยังไม่ได้เข้าเรียนเลยครับยังไม่ได้งานตัวเลยครับเนี่ย
รู้สึกคุณทุบอกทำไมเนี่ย แน่นแน่นอก
แน่นอก
ฉันก็เห่ากินจะปากเกาอยู่นะ
ยื่นเกาเลยนั่น
<laughs> ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยนะ
นะครับเราตอนนี้เราจะเล่นกันแบบสมาธินะฮะ
สมาธินะ
ครับ คุณกิตแหลกนะครับเกมนี้
เกมนี้ยังแหลกอีกเหรอ
คุณไม่รู้แล้วว่าผมถือไพ่เหนือกว่าครับ
แหลกครับ
ไอ้ยะ
ผมมองตาคุณผมรู้ครับว่ามันอะไรมันเป็นยังไง
ผมอุตส่าห์มองตาขึ้นฟ้าแล้วเกาจักรแลอยู่เห็นไหมน่ะ เอ้าเอาตาเราแล้วลืมดูเลย
เอา ลงสิครับโอ้โห
หมดเวลาแล้ว โอ้
โนเฮ้ยยังมี งั้นผมขอจัดไปเลยครับ จัดไปหนึ่งใบ
โอ้โห
ยังมันยังไม่ใช่ที่สุด
มีใครจะสู้ไหมครับยกมือครับนะครับตอนนี้ยกมืออยู่คนเดียว
ก็ คนอื่นก็บายไปแล้ว บาย
นั่น
ก็กำลังดีนะคะคู่มันก็ได้
ตาใครครับ ได้คู่
เดี๋ยวนะคู่นี่ต่ำๆก็ได้นะ
สะ
มันคู่ไปแล้ว
คู่ไง
อื้อหือ
คู่เกินไปแล้ว
คู่รักคู่รถเลยเนี่ย
สองคู่
จะโหดร้ายไปไหนเนี่ย
เจอตบงี้ไม่ไหวแล้ว
คุณไม่รู้หรอกว่าผม มองตาพวกคุณแล้วผมรู้ว่าคุณจะลงอะไรกัน ดูภรรยาผมก็พริบตาอยู่แบบ
อืม
นั่นน่ะ
โบกมือเป็นนางสาวไทย
ไม่ไหวจ้ะ
บายบายไปแล้ว
กูไม่ไหวแล้ว
นิวนี่จะคิงสองสมัยแล้ว
นะฮะผมนี่เซียนสลับหลังห้องนะฮะ
อืม
มีไหมฮะ
ไม่เซียนน่ะเพราะว่าโดนครูจับได้ก่อน
โอ้โหคุณแฮกอ่ะอย่างเงี้ย
อะไร
คุณแฮกอ่ะใครเหนือกว่าผมบอกแฮกหมดอ่ะ
อืมอ่ะงั้นพี่นิกก็ยิ่งแฮกอะ
อื้อหื อ
เอาแล้วคุณกิตร้องนะฮะ เนี่ยแล้วผมลงไพ่ดีๆหมดแล้วแล้วให้ผมลงอะไรอ่ะ
ก็ลงสิ
ผมดีๆมันไปหมดแล้วให้ผมเล่นอะไรต่อเนี่ย
ไปหมดแล้วนะ โหพี่นิก
อ่าฮะโบกมือฮะ bye bye
ไม่แน่พี่นิกอาจจะล้มคิงก็ได้
ล้มคิงเลยนะ
ภรรยาล้มสามี
อื้อหื
4-4 ครับ
อ
ไม่ถือกันเลยทีเดียว
4-4ครับ คุณพระช่วย
พี่นิกคู่เยอะเนี่ย
โอ้โหตายแล้ว เอาแล้วไง ไม่ผมคือผ่านนี่คือผมต่อให้นะไม่ใช่ว่าผมไม่มีนะ
เออต่อให้เหมือนกัน
อันแหละ
พี่นิกเล่นเงียบมากอะสงสัยเอาจริง
พี่นี้แกใช้สมาธิ
นั่น ปล่อยของแล้วเริ่มปล่อยของแล้ว
ปล่อยแล้วฮะตอนนี้สมาธิขั้นสูง
แล้วดูจำนวนไพ่ดิฉัน
เฮ้ยผมปรับกราฟิกแป๊บนึงมันแหลกว่ะ
มันปรับได้ด้วยเหรอเกมเนี้ย
ฮะ
อืม
ผมปรับรอยหยักหน่อย
โหแอนตี้อีลาซิง เฮ้ยอะไรเนี่ยแต่ละคน จะลงแบบ
เฮ้ยคุณลงอย่างนี้ คุณอะไรของพวกคุณกันเนี่ย
ช่วยลงแบบทีละขึ้นมาทีละหนึ่งละหนึ่งได้ไหม
คุณผู้ชมก็คงเห็นนะว่าผมเหลืออะไรบ้าง ผม
เออ
ไม่มีไพ่คู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ก็เหลือตามนี้นะคะเท่าที่เห็น
ไพ่
เล่นได้แค่นี้จริง
อู้
โดนเข้าไปจุกฮะอย่างนี้
อ๋อยอมยอมก่อนแล้วกัน
ดูคิงนั่งเลียไพ่
ๆ <laughs> มันกินหรือมันอะไร
โหดร้าย
คุณลงกันเบาๆเลยครับผมจะได้ลงจะได้จบไม่ใช่แบบ
อืม
นะฮะ นะ คุณลงอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ คุณ อ่ะเนี่ยดื้อ
อ่ะเดี๋ยวรอบต่อไปลงให้เล่นได้
เนี่ยหมดแหละเนี่ยผมต่อให้
โอเคโอเค
คุณ ลงกันอย่างนี้ก็อ่ะ
เย่
อ่า นี่
เข้าทางนะเข้าทางนะ
อ่า มาโอ้
นั่น <laughs> เงือบเงือบ เงือบจริงเลยจริง
โอ้
คุณแฮกแล้วล่ะเนี่ย
พี่นิกปล่อยของอ่ะ
ผมจำได้ในสำรับไพ่มีเอทไม่เกิน3ใบ
โดนล้มและคิงโดนล้มและ คิง
โหด
ไม่น่ารอด
โดนและ
ร้าย
แล้วเนี่ย
เนี่ยคุณโกงอ่ะคุณแฮกผมรู้ คุณเขียนเว็บข่าวจูโรปี้เนี่ยผมรู้ คุณใช้เทคนิคนั้น
ก็เนี่ยเล่นตามใสสะอาดเลยเนี่ย
อืม
เอาคิงโดนล้ม
มามา
โอ
แล้ว
โดนล้ม้เลยมาเราเหลือสองคนแล้ว
อะไรอ่ะคิงโดนโค่นได้ไงอ่ะยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เออ
คุณรู้ได้ไงผมยังถือไพ่อยู่เลยอ่ะทำไมให้ถึงผมแพ้เนี่ย
โอ้ยแพ้อีกแล้วอ่ะเออแต่ดีไม่ได้เป็นสลาฟ
อะไรอ่ะดูดิ
อย่างน้อยฉันก็ได้ยกระดับตัวเองขึ้นมาหนึ่งขั้น
อ้าวแล้วงี้เขาเป็นสลาฟแทนเหรอ
ใช่คิงโดนล้มก็เป็นสลาฟเลย
ใช่
โอ้
ดูดิไพ่โหเสียดายอ่ะเจอของพี่นิกนี่เงิบจริง
โห
เอสาม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะดูตกอับมากเลยคิง เดี๋ยวนั้นแล้วราชินีนี่ไอ้ยควีนนี่แบบว่าแปลงเพศนะ
จบเกมแล้วจ้
อ้าว
ตกใจหมดเลย
าตบมือ
เย้
เอ้ย
โอเควันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
เฮ้พอแล้วง่วงมาก
โอเค
ยัง
เสียงไปหมดแล้ว
ยังงงงอยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาแอดกันใหม่
เอามาใหม่นะเรามา bye bye กัน bye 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 bye
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
bye bye
บ๊ายบาย
ย
bye สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีครับ